อ่า เดี๋ยวนะครับ พร้อม สามสี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี พี่อีทนะคะพี่อีทพี่มหกของเรานะคะพี่อีทแล้วก็สวัสดีคุณครูที่อยู่ที่นี่นะคะ แล้วในขณะเดียวกันก็ขอทักทายไปยัง ลูกๆนักเรียนทักทายไปยังคณะครูที่ กำลังชม on air อยู่ในทุกสถานที่ที่ท่านอยู่นะคะวันนี้มีโอกาสดีแม่ผอ.ก็เลยเมื่อวานนี้พี่อีทสัมภาษณ์แม่ผอ.ในรายการ Midday ของเขาที่ เอ็น พี Studio ตอนนี้แม่ผอ.ก็เลยอยากจะ เชิญพี่อีทมาว่าแม่ผอ.อยากจะทราบความรู้สึกนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราเปิดเรียนวันแรกนะคะพี่อีท
ค่ะ
เมื่อเปิดเรียนวันแรกแล้วพี่อีทรู้สึกอย่างไร นะคะการเตรียมความพร้อมของพี่อีทมีอะไรบ้างในการที่จะเตรียมการเรียนรู้แบบ on air และก็ออนไลน์ค่ะเชิญพี่อีทเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ตอนแรกก่อนที่ยังไม่ได้เข้าไปเรียนนะคะ ก็รู้สึกกังวลว่าแบบเน็ตจะล่มหรือเปล่า
อืม
บางครั้งก็กังวลมากเลยค่ะ แล้วไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าต้องเปิดดูช่องไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงบ้างค่ะ
จ้ะ
แล้วพอวันนี้ได้เข้าไปเรียนนะคะ ก็ มันก็เข้าง่ายค่ะ สะดวกรวดเร็ว เพราะว่าเน็ตก็ไม่ได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากค่ะ
เอ่อในในการที่เราเข้าไปเรียนเนี่ยเนื่องจากเรามีหลาย หลายคุณครูหลายพ่อครูแม่ครู
ใช่ค่ะ
เรามีหลายกลุ่มสาระ ทีนี้พี่อีทพี่อีทเห็นตารางเรียนหรือยังคะ
เห็นแล้วค่ะ
เออเห็นตารางเรียนแล้วพี่อีทก็จะเข้าไปดูในตารางเรียนก่อนเสร็จแล้วพี่อีทเข้าไปเริ่มเข้าไปจากตรงไหนก่อนพี่อีทลองเล่าให้ให้ น้องๆฟังหน่อยสิคะให้ทีมงานของโรงเรียนเราฟังหน่อยว่า พวกเราเด็กๆนาเชือกพิทยาสรรค์นี้จะต้องเข้าไปเรียนรู้ยังไง
ตอนแรกก็คุณครูก็จะส่ง รหัสเข้าห้องเรียนมาทาง ไลน์กลุ่มค่ะ แล้วก็ เอารหัสไลน์เข้าไป ใน Google Classroom ค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นมาเลย ค่ะ แล้วก็จะมีคุณครูก็จะมีการมอบหมายงานไว้ให้ทำค่ะ ก็จะมีแบบทดสอบก่อนเรียน
อ่า
แล้วก็เข้าไปทำแล้วค่ะ
แสดงว่ามีการปฏิสัมพันธ์ระหว่างคุณครูประจำวิชากับกับนักเรียนแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เออแล้วพี่กังวลไหมตอนที่ยังไม่ได้เห็นหน้าคุณครูนี่กังวลไหมเพราะว่าเป็นครูคนใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะบางครูบางคนหนูก็ยังไม่ได้รู้จัก
เป็นเออ เป็นเป็นครูคนใหม่เป็นรายวิชาใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รายวิชาใหม่แล้วพี่จะต้องเตรียมการยังไงตอนที่เรายังไม่ได้เจอครูในช่องเนี่ยเราเรากังวล
ค่ะ
ทีนี้พอเราเจอคุณครูแล้วเราเรียนตั้งแต่เช้ามาจนถึงณเวลาเนี้ย มามาถึงเที่ยงเนี่ย
ค่ะ
พี่อีทลองลองเล่าให้คณะฟังซิว่าพี่อีทได้ไปศึกษาในรายวิชาอะไรบ้างและทำยังไงบ้าง
ค่ะ ตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ ก็ได้เรียนคณิตศาสตร์กับคุณครูภวนันชัยค่ะ
อ่า
ซึ่งคุณครูภวนันชัยก็สอนใน แอปพลิเคชัน Zoom นะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นการ call กลุ่มค่ะ คุณคุณครูภาวนันชัยก็ call ซึ่งนักเรียนที่เข้าไปเรียนก็คือในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ก็เข้ามาทุกคนเลยค่ะ
อ่า
แล้วก็ได้เห็นหน้าครู แล้วก็ได้เห็นหน้าเพื่อนๆใช่ค่ะ
ได้สวัสดีคุณครูแล้วอ่า
แล้วก็มีเพื่อนๆม
เก่งมากเก่งมาก
หก ทุกคนเลยก็ตื่นเต้นดีค่ะ เพราะว่าไม่เคยเรียนรวมเยอะขนาดนี้
อืม
ที่เรียนอยู่โรงเรียนปกติก็คือเรียนเป็นห้องอยู่เป็นห้องอยู่กับเพื่อนแค่
จ้ะ
สี่สิบ คนค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็คือเจอเพื่อนทุกคนเลยก็สนุกดีค่ะ
อ่าเพราะในเวลานั้นเนื่องจากว่า ในตารางเรียนเนี่ยมันจะเป็นตารางรวมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และในเวลานั้นคุณครูก็จะ on on air รวม
ค่ะ
พอ on air รวมปุ๊บเนี่ยใน Zoom เนี่ยเราก็จะได้ meeting กัน
ค่ะ
ได้คุยได้ พูดง่ายๆว่ามีปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูผู้สอนกับลูกๆในในส่วนนี้คือส่วนที่มันจะสร้าง
ค่ะ
เขาเรียกว่าสร้างความประทับใจในช่วงเปิดภาคเรียน
ค่ะ
ในช่วงเปิดภาคเรียนทีนี้แม่ผอ.อยากจะถามต่อว่า นอกเหนือจากที่เราได้พบปะพูดคุยกันแล้วการเรียนครั้งนี้เนี่ยมีอะไรที่พี่อีทหนักใจ ในในสำหรับการเรียนออนไลน์ในการเรียน on air ของเรานะพี่อีทมีอะไรหนักใจไหม
กลัวว่าถ้าเข้าเยอะๆแล้วเว็บมันจะล่มค่ะ
อ๋อ อันนี้มันต้องต้องกราบเรียนขอความกรุณาไปยัง ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองแล้วนะคะตอนนี้ความกังวลของลูกก็คือเผื่อข่ายเน็ตไม่เสถียร
ใช่ค่ะ
หรือเผื่อว่าสตังค์หมด ในการในการทำโปรเน็ตใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าเป็นไปได้นะคะลูกๆก็อยากจะ เรียกร้องให้ทางกสทช.ได้เอื้ออาทรต่อนะคะจากเน็ตฟรีหนึ่งเดือนเนี่ยขอเป็นจากสิบแปดพฤษภาไปยาวไปจนถึง สามสิบมิถุนาได้ไหมในช่วงที่เขาเรียน ออนไลน์ในช่วงที่เขาเรียน on air จะช่องไหนก็ตามถ้าเขาได้รับขายฟรีตรงนี้ไปจนถึงลูกนักเรียนเนี่ยมาถึงน้องๆของเราใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
มันก็จะช่วยให้เขาได้เรียนรู้แบบสบายใจแบบไม่ต้องแค่กระปุก เพราะตอนนี้ลูกๆของนาเชือกพิทยาสรรค์ส่วนมากก็จะติดต่อกันผ่านผ่านโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วคือมีโทรศัพท์มือถือใช้เขาสามารถจะเรียนที่ไหนก็ได้แต่ที่กังวลคือข่ายใช่ไหมลูกอ่า
ใช่ค่ะไม่มีเน็ต
การซื้อข่ายหรือการเป็น เป็นค่าใช้จ่ายอันนี้คือความกังวล อ่ะทีนี้แม่จะถามลูกต่อว่าการที่หนูเรียนเนี่ยหนูจะแต่งตัวยังไงก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าหนูจะแต่งตัวยังไงก็ได้เพราะหนูเรียนอยู่ที่ในจุดในจุดที่หนูประสงค์จะเรียน แล้วหนูก็จะเรียนรู้ในรายวิชาตามตารางด้วยหรือเรียนรู้แบบรีรันได้ด้วยเนี่ยหนูมีความรู้สึกอย่างไร ความชอบหรือความกังวลนะมันมีอะไรทั้งสองอย่างเนี่ยช่วยเล่าให้พ่อครูแม่ครูฟังหน่อยเผื่อพ่อครูแม่ครูจะได้ไปไปปรับ
ตอนแรกก็กังวลค่ะที่ตารางเรียนมันออกมาเช้าเพราะว่าช่วงปิดเทอมหนูก็นอนดึกอยู่แล้วแล้วก็ไม่ชอบตื่นเช้าด้วยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าก็เพิ่งรู้ว่ามันมีสามารถกลับมาดูซ้ำได้ด้วยค่ะ
อ่ากลับมาเรียนซ้ำได้อ่า
ค่ะ
มันทำให้เราสบายใจขึ้นอีกว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อฉันเป็นคนชอบ ฉันเป็นคนชอบนอนดึกเพราะอากาศมันเย็นใช่ไหมตอนกลางวันอากาศร้อนแบบเนี้ย
ค่ะ
เราก็ไม่อยากเรียนแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เราก็หอบโทรศัพท์ไปมุมนั้นมุมนี้ทีนี้ถ้าหากว่าตอนกลางคืนเย็นๆเนี่ยสักสองทุ่มสามทานข้าวเย็นเสร็จ
ค่ะ
เราก็พร้อมที่จะเรียนเพราะเราโตแล้วเนี่ย
ใช่
การเรียนช่วงนั้นเนี่ยมันจะทำให้ให้หนูสบายใจขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้ว มันก็ทำให้แบบอยากเรียนมากขึ้นสสนใจในการเรียนมากขึ้นด้วยค่ะ
อ่า เอออันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะเพราะว่าเครื่องแบบใช่ไหมลูก
ค่ะ
ที่สบายใจขึ้นคืออันดับแรกคือ
ไม่ต้องใส่ชุดนักเรียน
<laughs> ไม่ได้แปลว่าไม่รักชุดนักเรียนแต่แปลว่ามันไปเปิดมากกว่ากัน
มันสะดวกกว่า
อ่ามันสะดวกกว่ากัน แล้วอันที่สองก็คือ หนูอยากเรียนตอนไหนก็ได้ไม่ต้องมา มานั่งเรียนในเวลาร้อนๆที่ห้องเรียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอออันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีต้องต้องขอบคุณท่านท่านรัฐมนตรีนะคะที่คิดที่คิดวิธีการให้เราเรียนทางไกลในช่วงภาวะวิกฤตเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีในวิกฤตก็มีโอกาสเราจะได้รู้ว่าการเรียนที่หลากหลายรูปแบบเนี่ยมันจะช่วยให้การเรียนรู้ที่มี
ค่ะ
ที่ที่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันกลายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้และเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพถ้าถ้าพูดแบบที่หนูว่าเพราะหนูสามารถเรียนสี่ทุ่มก็ได้ที่หนูอยากเรียนอากาศเย็นๆอ๋อใช่เนาะแม่เข้าใจถูกเนาะอ่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้เรามีอะไรที่อยากจะฝากไปถึงคุณครูประจำวิชาบ้างในช่วงนี้
ก็อยากให้คุณครูส่งงานทีละ ทีละชิ้นค่ะไม่ใช่ว่าแบบส่งมาครั้งเดียวเลยส่งมาครั้งเดียวเลยหนูก็ไม่รู้ว่าต้องทำอันไหนก่อนค่ะเพราะว่ามันก็กดดันด้วย
อ่ามันจะเหมือนกับ
พอเห็นงานเยอะๆแล้วมันก็ไม่อยากทำ
<laughs> เพราะฉะนั้นทุกคนก็ฝากพ่อครูแม่ครูนะคะท่านสั่งงานช็อตแรกๆลูกเนี่ยท่านก็อย่าเพิ่งกระหน่ำ summer sale นะให้ให้สั่งงานแบบแบบเบาบางก่อน
แบบแบบทีละชิ้นก็ได้ค่ะแบบแต่ว่าสั่งมาเรื่อยๆก็ได้ค่ะ
นะ <laughs> อ่าเพราะว่าช่วงนี้เนื่องจากเป็นช่วงทดลองเราก็จะทดลองเหมือนกันนะคะนาเชือกพิทยาสรรค์ก็จะทดลองว่า สิ่งที่พ่อครูแม่ครูออกแบบ กับการเรียนรู้ของลูกใช่ไหมคะมันไปด้วยกันได้อย่างมี มีคุณภาพไหมหรือว่ามันสร้างความคับข้องใจอะไรให้กับผู้เรียนอันนี้เป็นโอกาสอันดีนะที่หนูหนูได้ได้ได้มีโอกาสนำเสนอก็นำเสนอฝากฝากไว้เนาะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากทำแต่ว่าถ้ามันกระหน่ำ summer sale มากไป
ใช่ค่ะ
มันก็จะทำให้เกิดความคับข้องใจของผู้เรียน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เราเจอกันครึ่งทางคือลูกก็ทำใบงานใบความรู้ ผ่านระบบออนไลน์เรานี่แหละ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันพ่อครูแม่ครูก็จะทำช็อตสั้นๆมาเจอกัน
ค่ะ
มาเจอกันแต่เราเจอกันบ่อยๆเจอกันบ่อยๆมันก็จะดีกับคนที่ตามงานไม่ทันเพราะว่าถ้าตามงานไม่ทันถ้าเป็นแบบเดิมที่เราเรียน face to face ใช่ไหมเราเรียน onsite กันที่ห้องเรียนเนี่ย หมดชั่วโมงนั้นคือหมดเลย
ใช่ค่ะ
แต่เมื่อเรามีตรงนี้ หมดชั่วโมงนั้นถ้า เพื่อนเราติดไป ทำกิจกรรมที่อื่นอยู่เขาสามารถที่จะมา
ค่ะ
rerun เนื้อหาแล้วก็ส่งงานอาจารย์ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอออันนี้มันก็เป็นข้อดีอีกแบบหนึ่งนะคะ และก็สุดท้ายนะคะเพราะหนูจะมีรายการของหนูเองพอดีพี่อีทเขาจัดรายการนะคะของเขามีรายการ
ค่ะ
Midday
ค่ะ
รายการ Midday คือพบกันทุกวันของเขาก็จะมีคอนเซปต์คือเป็นการจัดกิจกรรมเป็นการจัดรายการโดยการเชิญ แขกรับเชิญจะมีแขกรับเชิญที่เกี่ยวเนื่องกับการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนนี่มา มาพูดคุยเพื่อที่จะให้ น้องๆหรือให้พ่อครูแม่ครูเนี่ยได้เข้าใจมีการสื่อสารที่ตรงกันอย่างวันนี้แขกรับเชิญก็จะเป็น คุณครูธวัชชัยอ่าคุณครูธวัชชัยก็จะได้ไป
ธวัชชัยค่ะ
พูดคุยให้ลูกสบายใจขึ้นในเรื่องของการ เอ่อเข้ามาเรียนนะคะในช่วงท้ายนี้ ท่าน พี่อีทนะคะพี่อีทสภานักเรียนเราเนี่ยมีอะไรที่จะฝาก ฝากไปยังพ่อครูแม่ครูกับน้องๆกับเพื่อนๆบ้างเชิญค่ะ
ค่ะก็สำหรับคุณครูนะคะก็อยากให้แบบปรับรูปแบบการสอนให้มันสามารถเข้าใจง่ายกว่าเดิมค่ะ ให้มัน
อ่า
น่าสนใจมากกว่านี้ค่ะ
อ่าอ่า
สำหรับน้องๆนะคะ บางคนก็ทักมาบอกว่าเว็บล่มแต่ว่าเราสามารถเข้าได้หลายวิธีนะคะไม่ใช่แค่ดูแค่ในช่อง
เออใช่ใช่
วี แอลที วี เราสามารถมาดูที่หน้าเว็บโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ของเราก็ได้ค่ะ
เขาเขาเดี๋ยวคุณตอนคุณครูธวัชชัยเป็นแขกรับเชิญเนี่ยคุณครูธวัชชัยก็จะได้บอกลูกๆนักเรียนว่า นาเชือกพิทยาสรรค์ต้องมาเจอกันที่บ้าน เจอกันที่บ้าน e-learning เราไม่ต้องไปเจอกันที่ที่ไหนทั้งสิ้นเรามาเจอกันที่บ้านของเราบ้าน e-learning ในบ้าน e-learning ของเราก็จะมีครอบครัวคณิตศาสตร์ ครอบครัววิทยาศาสตร์มีครอบครัวศิลปะครอบครัวสุขศึกษาพละศึกษา
ค่ะ
ไว้รอลูกๆอยู่เพราะฉะนั้นครอบครัวนาเชือกพิทยาสรรค์ จะต้องมาเจอกันที่นี่ที่บ้าน e-learning ของเรา พอเจอกันที่บ้าน e-learning ของเราเสร็จแล้ว เราค่อยแยกไปทำกับข้าวที่ห้องครัว เราค่อยแยกไปปูที่นอนที่ห้องนอนอย่างเงี้ย เดี๋ยวรายการ Midday ของหนูอะนะคะคุณคุณครูธวัชชัยก็จะได้ได้ได้มาเป็นแขกรับเชิญ
ค่ะถ้าใครสงสัย
คนไหนจะฝากคำถามฝากได้ยังไง
ก็ ทักมาใน Facebook พี่ก็ได้นะคะ ตอนนี้น้องก็มีฝากคำถามมาเยอะมากเลยค่ะ น้องเขตมหนึ่งทับสอง
อ่าอ่า เดี๋ยวไว้ให้คุณครูธวัชชัยไปตอบ ตอนนี้นะคะก็ฝากประชาสัมพันธ์สำหรับพ่อครูแม่ครูสำหรับลูกๆนักเรียนที่ยังไม่ไม่เข้าใจ และก็ไม่ทราบว่าบ้านของเราอยู่ตรงไหน บ้าน e-learning นาเชือกพิทยาสรรค์อยู่ตรงไหนจะเข้าไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวช่วงที่พี่อีท
ช่วงบ่ายสามค่ะ
จัด รายการ Midday ที่ เอ็น พี Studio ก็คงจะได้พูดคุยกันในช่วงเวลาบ่ายสามโมงเจอกันนะคะบ่ายสามโมงเจอกันกับแขกรับเชิญของเราคุณครูธวัชชัยสำหรับวันนี้นะคะแม่ผอ.ก็จะขอคุยกับ ทางบ้านนะคะแล้วก็คุยกับพี่อีทไว้เท่านี้ก่อน ขอบใจทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมและรับฟังถ้าหากมีอะไรสอบถามก็ส่งสอบถามเข้ามาได้นะคะส่งมาที่ เฟซบุ๊กของคุณครูธวัชชัยไว้ตอบตอนบ่ายหรือน้องๆส่งมาที่พี่อีทก็ได้นะคะพี่อีทจะได้ช่วยเป็นประเด็นคำถามให้คุณครูธวัชชัยแขกรับเชิญได้ตอบ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ